ไม่กี่วันก่อนเนี่ย ทาง Terraria Official ได้ประกาศอัปเดต หนึ่งจุดสี่จุดห้า ด้วยนะครับเป็นการ cross over กับเกม Dead Cells และมีการบอกล่วงหน้าไว้ด้วยว่าจะอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีหน้านี่เอง และ Re-Logic ก็ได้ทิ้งข้อความไว้ด้วยว่า สวัสดีนักผจญภัย ทางเรารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้แชร์ข้อมูลสู่เกมแนว Metroidvania การแชร์เนี่ยน่าจะหมายถึงการร่วมมือนะ การ cross over อะไรเงี้ย ส่วนเกมแนว Metroidvania จะเป็นเกมแนวที่ต้องตะลุยด่านสำรวจ map หาของหาอาวุธ หาความสามารถพิเศษเพื่อไปลุยด่านต่อๆไปนะ ก็เกือบคล้าย Terraria นั่นแหละ และข้อมูลเนื้อหาต่างๆ ก็อยู่ในวิดีโอนี้นะสำหรับคนที่อยากดูเต็มๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ในการ crossover ครั้งนี้ตัวเกม Dead Cells ได้เพิ่มดาบ Star Fury มานะ เป็นดาบที่จะเรียกดาวตกลงมาจากฟ้า และทำ damage ใส่เป้าหมายรอบๆตัวเป็น critical แต่มันโจมตีค่อนข้างที่จะช้านะ เหมือนจะมี Biome Corruption อยู่ด้วย และ Re-Logic ก็ได้บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเรากำลังได้ยินคุณพูดว่าการ crossover นี้ไม่ควรจะมีสองคอนเทนต์ไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ กูแปลงงๆนะ คือการ collab เนี่ยไม่ได้มีแค่ทาง Dead Cells อย่างเดียวนะ อย่างน้อยๆ ก็มีทาง Terraria ด้วย ถึงอัปเดตเป็น หนึ่งจุดสี่จุดห้า ยังไงล่ะ แต่ไม่ค่อยมีข้อมูลทางฝั่ง Terraria หลุดออกมาเลยนะ ว่าจะเพิ่มอะไรมาบ้าง และทาง Re-Logic ก็บอกด้วยว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะเริ่มหลังจากปีใหม่นะ เมื่อปรับปรุง หนึ่งจุดสี่จุดสี่ เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งจุดสี่จุดห้า จะมีอะไรบ้าง คุณต้องรอเวลาเท่านั้นเอง เราหวังว่าการประกาศครั้งนี้จะทำให้คุณตื่นเต้นได้บ้าง ขอติดตามข้อมูลในอีกสัปดาห์หน้า ก็คอยติดตามข้อมูลเร็วๆนี้ และนี่คือคำกล่าวจากทาง Official นะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าทาง Terraria เนี่ยจะเอาอะไรใหม่ๆมาให้พวกเราตะลึงบ้าง ผมก็นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดก็แล้ว มันก็คงจะไม่พ้น biome ใหม่แน่นอน เพราะเกม Dead Cells เนี่ยเป็นเกมแนวตะลุยด่านใช่ไหมล่ะ Terraria ก็น่าจะเพิ่ม biome เกมนู้นมานะ และแน่นอนอาวุธใหม่ๆก็ต้องมาด้วย การ crossover ก็ใช่ว่าจะเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะ ดูอย่าง Don't Starve Together ที่ Terraria เคยอัปเดตด้วยสิ บอสใหม่เลยนะ อันนี้ผมว่าหลายๆ คนคงอยากจะให้เพิ่มบอสใหม่ใช่ไหมล่ะ เราพอมีความหวังอยู่ครับ เพราะในเกม Dead Cells เนี่ยก็มีบอสไม่น้อยเลย แต่ผมคิดว่าทางเกมเนี่ยไอเดียค่อนข้างจะตันเรื่องบอสนะ ในกรณี Don't Starve เนี่ยมีบอสใหม่ได้เพราะว่าใน biome หิมะเนี่ยไม่มีบอสไง Don't Starve เนี่ยก็เลยได้โควต้าของ biome หิมะไป Dead Cells เนี่ยผมแอบหวังไว้สูงเหมือนกัน ก็รอดูอีกทีนึงว่าจะมีประกาศมาอีกหรือเปล่า เราคนที่อยากทันข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆมาจะรีบแจ้งให้ทราบทันทีเลย